มันซ่อมไงวะเนี่ย
นี่ ตกลงพี่ซ่อมเป็นไหมเนี่ย ยืนซ่อมมาเป็นชั่วโมงละไม่เห็นจะได้เรื่องอะไรเลย
เอาก็ทำเหมือนในหนังไงไม่เคยดูเหรอในหนังเนี่ยพอรถเขาเสียเนี่ยเขาก็เปิดฝากระโปรงแล้วก็มาจับจับจับรถก็สตาร์ทติดเลย
พี่ก็เลยทำเหมือนในหนังว่างั้น
ก็ใช่ไงดิ
รถเป็นอะไรเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะขับมาดีๆอยู่ๆก็ดับ
แถวนี้มีใครซ่อมรถเป็นปะ ถ้าใครซ่อมรถให้ผมสตาร์ทติดได้เนี่ย ผมให้10,000
มีอะไรเหรอครับ รถเป็นไรเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ขับมาอยู่ดีๆรถก็ดับไปเฉยๆ ว่าแต่ ลุงซ่อมรถเป็นเหรอ
เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ได้เรื่องมั้ยเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวคุณลองสตาร์ทรถดู
พี่โอ๊ต ตาลุงนั่นอ่ะมันจับแป๊บเดียวอ่ะ พี่จะให้มันตั้ง10,000เลยเหรอ
จะบ้าเหรอ ใครจะไปให้วะเงินตั้ง10,000อ่ะลุง ค่าซ่อม300
อ้าวคุณไหนคุณบอกใครทำให้รถสตาร์ทติดคุณจะให้10,000ไง
เฮ้ยจะบ้าเหรอคุณอีตาลุงเนี่ยมาจับแป๊บเดียว300พอแล้ว เรื่องเหรอวะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ทำไม แค่นี้ไม่พอหรือไง พี่ออส เพิ่มให้มันอีกสัก200ดิ
ได้อีก200อ่ะลุง500นี่ลุง ผมจะบอกให้นะ น้ำหน้าอย่างลุงเนี่ยไม่มีปัญญาหาเงิน500ได้ง่ายๆหรอก
นี่ลุง ไม่เอาใช่ปะ ไม่เอาอ่ะฉันจะไปแล้วนะ
ไม่เอาช่างมันไปดีกว่า
รอบดิ เกะกะว่ะ
เฮ้ยลุง ปิดฝาโปรงให้ด้วย
แย่มาก
เฮ้ยไอ้ลุงบอกปิดฝาโปรงไงวะ เฮ้ยไอ้แกมึงทำอะไรของมึงวะ
พวกคุณคงคิดว่า เงินซื้อได้ทุกอย่างสินะ
เอ้า ก็ใช่สิลุงเฮ้ยไม่เคยได้ยินเหรอวะเงินคือพระเจ้าไง
เหรอครับ ถึงว่า สังคมสมัยนี้ คนไม่ค่อยมีน้ำใจกันเลย ก็เพราะคนแบบพวกคุณนี่แหละ
ไอ้แก นี่แกว่าใครคะ
ก็ว่าพวกคุณไง
เอาเฮ้ย มึงกวนตีนเหรอวะ
ที่ผมช่วยอ่ะ มันคือน้ำใจ ขอบคุณสักคำยังไม่มี แถมยังมาดูถูกผมอีก ถ้าพวกคุณคิดว่าเงินคือพระเจ้า คุณก็หาทางซ่อมรถเองก็แล้วกัน
ไอ้ลุง